เรื่องครอบครัว
ค่ะใช่
ค่ะ
ที่แต่แบบว่ายังไม่ได้รู้ข่าวมากเออเรา
อ๋อ อ่าแยกทางกับพี่เดียนมาเป็นเป็นปีแล้วค่ะ แล้วก็แต่ว่าตอนนี้ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ แล้วก็ยังยังคุยกันคุยกันเกือบก็มีแบบเกือบเกือบทุกวันนะอะไรเงี้ยเขาจะส่งรูปลูกไปให้เขาดูหรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังเวลามีปัญหาหรืออะไรเงี้ยก็โทรปรึกษาพี่เดียนจะเรื่องงานหรือเรื่องอะไรบางทีก็โทรปรึกษากันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร
อยากฝาก อยากฝาก
อะไรคะเออ มันจะเป็นในเรื่องของการที่เราปรับตัวกันไม่ได้มากกว่าค่ะ หลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยแล้วก็เออต่างคนต่างก็ต่างคนต่างแยกแยกกันอยู่อะไรเงี้ย
เราเรื่องการเลี้ยงดูอะคะ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ คือต้องบอกว่าน้องเจเดนนะคือเขาอยู่อยู่กับคุณยายมาตั้งแต่ตอนช่วงที่เขาเกิดเลย ก็อยู่คุณยายก็จะเลี้ยงแล้วคือจ้าจ้าก็ จ้าก็จะเลี้ยงอยู่กับคุณยายอะที่บ้านคุณยาย แต่ว่าพอช่วงระดับหนึ่งเนี่ยพอจ้าออกมาทำงานได้แล้วอย่างอย่างวันเนี้ยเวลาออกมาทำงานก็จะเป็นน้องก็จะอยู่คุณยายแต่คือน้องไปโรงเรียนแล้วตอนนี้ก็จะไม่เหมือนกับจะไม่เหนื่อยมากเท่าไหร่อะค่ะ
คือคุณพ่อคุณพ่อแบบว่าไปส่งเงินอะไรมาหรือเปล่า
ปกตินะคะก็ยังคุยกันเรื่องแบบเอ้ยค่าประกันมาแล้วนะค่านู่นค่านี่อะไรอย่างงี้นะก็เหมือนเหมือนกับเราเราช่วยกันหาเราช่วยกันแชร์ค่ะ
อันนี้เรา
เราสองคนช่วยกันแชร์มากกว่า
เราพูดคุยเรื่องค่าเลี้ยงดูอะไรยังไงบ้างคะ
เราแบ่งกันยังไง
เออใช่
เอ่อ ค่าเลี้ยงดูตรงนี้คือไม่ได้บอกว่าอุ้ยต้องแบ่งกันยังไงอะไรคือแค่บอกว่าเอ้ยอันเนี้ยจะมีนี้มาเดี๋ยวเราช่วยแชร์กันเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะอย่างค่าประกันลูกสมมติกี่หมื่นกี่หมื่นว่ากันไปแล้วเดี๋ยวเราช่วยกันออกเท่านี้ไหมเราไหวแค่ไหนเธอไหวแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะต้องช่วยช่วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆก็มีค่าใช้จ่าย
เอ่อต่อเดือนต่อเดือนไม่ไม่ไม่เคยตกลงไม่ไม่ได้ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้ค่ะ
แต่เขาก็ยังให้ความช่วยเหลือ
อืม ให้ความช่วยเหลือถ้าเกิดบอกเขาปุ๊บเขาก็เขาก็เขาก็โอนให้หรือทำอะไรให้เลยทันทีค่ะคือทุกอย่างมัน จริงๆ happy นะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะแค่แค่แค่น้องอยู่กับเราแค่นั้นเอง
คือในมุมแบบว่าถ้าเกิดน้องโตขึ้น
อืม ค่ะ
จะไปถามลูกว่า พ่อแม่
เอาด้วยความจริงเลยจ้าเป็นคนที่โตมาด้วยครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์แต่คือจ้าก็โตมาด้วยแบบเอ้ยพอรู้ว่าคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กๆเลยนะก็แบบไม่ได้มีปัญหาก็ดูแลตัวเองดูแลทุกวันนี้ก็ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวดูแลคุณแม่เพราะฉะนั้นจ้ารู้สึกว่า มันเป็นเรื่องของมันเป็นความจริงเราให้เขารับรู้ความจริงตั้งแต่เด็กเลยดีกว่าว่าตอนนี้สถานะของพ่อกับแม่มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพอถ้าเขาเข้าใจจะค่อยคือต้องค่อยๆอธิบายไปให้เขาเขารู้ความจริงเข้าใจตรงนี้จริงๆไปดีกว่าไม่ได้คิดจะปิดอะไรน้องอะไรเงี้ยค่ะ
น้องมีน้องมี
ไม่เจอคุณพ่อเลย
มีถามบ้างแต่ว่าคือตอนนี้น้องจะติดยายมากค่ะติดยายแล้วก็ติดจ้าเพราะว่าจะพอสมมติว่าไหนไม่มีงานสามวันสองวันสามวันก็จะอยู่เขาตลอดหรือบางทีหิ้วเขาไปยิมด้วยบางทีอะไรเงี้ยเอาไปปล่อยไว้ที่ยิม <laughs> มีคนเลี้ยงเยอะ
เหมือนน้องก็ไม่ค่อยรับรู้อะไรมากใช่ไหมคะพี่ยังเด็กอยู่
ก็ใช่ค่ะส่วนหนึ่งก็ยังเด็กด้วยก็ไม่ไม่ได้ถามอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะอืมแต่อย่างที่บอกด้วยว่าส่วนใหญ่คือเขาโตมาเขาโตมากับคุณยายคุณตาอะไรเงี้ยเขาก็จะเขาจะติดยายมากกว่าค่ะ
อะไร
ตอนแรกก็เอาจริงก็ตอนแรกก็มีคุยคุยกันนะคะแต่รู้สึกว่า เอ่อหนึ่งด้วยเรื่องของระยะทางสองระยะเวลา และรู้สึกว่าเอ้ย เราว่าเรามันมันเจอกันยากหรือว่าดูแลกันยากฝนตกแล้วค่ะ เจอกันยากหรือดูแลกันยากหรืออะไรก็ตามเราว่าเราไลฟ์สไตล์เราเหมือนกันมากก็คือเอ้ยเราเป็นสบายใจที่จะเป็นเพื่อนกันมากกว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะและ ยังไม่มีค่ะนี่ก็รอนัดส่วนใหญ่ก็จะเป็นนัดทริปเที่ยวกับเพื่อนสาวอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็รอเพื่อนเคลียร์งานเพื่อนจะว่างไปเที่ยวด้วยกันเมื่อไหร่ เพราะส่วนใหญ่เพื่อนทำงานประจำกันหมดเลยเงี้ย อะไรนะคะ
กิจกรรมอะไร
ของเมื่อคืนเลย นั่นแหละค่ะตอนนี้สภาพขาคือเป็นอย่างนั้นเลยแต่ที่มันเป็นขาเดฟสภาพขาเป็นอย่างนั้นที่เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยอันนี้ก็ของเมื่อวานของเมื่อวานเลยอะแต่ถามว่ามันชินไหมมันก็ชินค่ะแต่ต้องยอมรับว่าเอ้ยพอเริ่มแบบอายุเยอะขึ้นมันเริ่มหายช้าต้องแบบมีทายงทายาเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมค่ะ
กดลั่น
โอเคค่ะ